อินเตอร์นิวของเราในวันนี้นะครับ <laughs> เรามาดูเรื่องราวของอ่าเรียกว่าเป็นซีรีส์ที่ฮอตที่สุดนะครับ
ครับผม
แต่ว่าเขามีการวัดที่อะไรรู้ไหมฮะ
อืม อะไรครับ
การที่ถูกละเมิดลิขสิทธิ์มากที่สุดของปีนี้นะครับ มาดูว่าคนเนี่ยเข้าไปดาวน์โหลดกันเนี่ยกี่ครั้งครับ เอามา มากันถึงซีรีส์ดังนะครับ คุณเคยดูไหมครับ น้องพัด
ครับ
Game of Thrones
เค ย
นะครับผมติดอันดับนะฮะของ Torrent Freak ในฐานะรายการโทรทัศน์ที่ถูกละเมิดลิขสิทธิ์มากที่สุดแห่งปี
ครับ
นะครับ โดยในปี สองพันสิบสี่ นะครับผม Game of Thrones เองทำสถิติเป็นซีรีส์สุดฮิตของทาง เอช บี โอ นะครับ มีความนิยมตีคู่สูสีมากับซีรีส์ซอมบี้อย่าง The Walking Dead ทางช่อง เอ เอ็ม ซี นะฮะ และซีรีส์ซิทคอมสุดฮาอย่าง The Big Bang Theory นะ
In terms of the challenge of the wedding, it's the entirety of it, the totality of
ครับทางช่อง ซีบีเอส ถูกดาวน์โหลดทางอินเทอร์เน็ตอย่าง
the massive scene, which takes up about half the episode.
ผิดกฎหมาย มากที่สุดนะครับ
About shooting the full
โดยผลสำรวจประจำปีนี้นะครับ ได้ประเมินออกมา Game of Thrones นะครับ โดนดาวน์โหลดอย่างผิดกฎหมาย คุณรู้ไหมฮะกี่ครั้ง
ครับ ผมว่าน่าจะเป็นล้านนะ
แปดล้านหนึ่งแสนครั้งนะครับ มากกว่ากัน หนึ่ง เท่าตัวนะฮะ อันดับ สอง ก็คือ The Walking Dead นะครับ อยู่ที่ สี่ล้านแปดแสนครั้ง อันดับ สาม ครับ The Big Bang Theory นะครับ อยู่ที่ สามล้านเก้าแสนครั้งนะครับ แล้วก็ Game of Thrones ดีใจด้วยนะครับ โดนดาวน์โหลดอย่างผิดกฎหมายมาอันดับหนึ่งสาม
ครับผม
ปีซ้อนแล้ว
อืม
นะครับผมก็คือครองอันดับหนึ่งเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง นะครับ ได้รับเรตติ้งเฉลี่ยนะครับ คนชมเนี่ยถึง สิบแปด ล้านหกแสนคน
When the dragons were first born, they were
นะฮะแล้วก็ ซีซั่นห้าเนี่ยก็จะ กลับมา
adorable little babies and, and uh, completely devoted to their mother, and they couldn't even eat without her.
เมษายนนี้ครับ
With each season they grow, and with each season they become a little bit more dangerous.
ผมชอบมาก
ผมว่าเรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่เขาแบบลงทุนเยอะมากเลยนะ
สนุกมาก ใช่ใช่
นะครับ แล้วก็อย่าไปดาวน์โหลดของเขาเลยก็ไปดูของจริงเขาแล้วกัน
โอ้โห คนอะไรนะครับ
ของชูของเรามีไงใช
ใน True ของเราก็มีใช่ คุณไม่ต้องไปเสีย
่ Walking Dead ก็มี
เวลา ถูกมีทุกอย่าง
มีทุกซีรีส์เลยที่กำลังดังๆเราติดตามมาให้เลย
คือคือผมบอกจริง ผมก็เป็นคนซื้อ ดี วี ดี เนี่ย แต่ของ True นี่มาก่อนอีกนะ
ใช่
มาก่อน
นะครับ
มาก่อนอีกสุดยอดจริง
เพราะฉะนั้นติดตามกันได้ทั้ง Walking Dead แล้วก็ Game of Thrones ด้วยนะครับ
ถูกต้องนะครับ